สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มาพบกับปุ้ยอีกแล้วนะคะ ที่ Bluecherry ค่ะ วันนี้นะคะมีไอเทม New Arrival ออกมาใหม่นะคะ มาแนะนำพี่ๆเลยรุ่นนี้ค่ะ เป็นชุดเดรสชีฟองทั้งชุดเลย มี สอง สีนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวปุ้ยจะให้ดูนะคะ รุ่นนี้มี detail ตรงคอปกแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ สวยมาก เล่นลูกเล่นคอปกสีผ้าพื้นนะคะ กับตัวชุดสีดำนะคะ คือตัดกันมากๆเลย สวยพริ้วมาก รุ่นนี้ความยาว สี่สิบ นิ้วค่ะพี่ๆค่ะ นี่ค่ะ ตัวนี้ก็เป็นอีกสีหนึ่งของรุ่นนี้นะคะ สวยหวานไม่แพ้กันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นสีครีมตัดกับสีม่วงนะคะ ถ้าเกิดท่านไหนชอบสีไหนเนี่ยก็สามารถที่จะ ซี เอฟ ได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะจัดให้ราคาพิเศษด้วยนะคะ ปกติหน้าเพจเนี่ยจะอยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบ นะคะสำหรับท่านที่เห็นคลิปนี้นะคะ ราคาเพียง เจ็ดร้อยเก้าสิบ เท่านั้นค่ะ ถ้าเกิดพี่ท่านไหนชอบนะคะ ท่านไหนจะรับสีดำเขียวนะคะ พิมพ์รหัส อี หนึ่ง ได้เลยค่ะ ส่วนท่านไหนจะรับสีเหลืองม่วงนะคะ พิมพ์รหัส อี สอง ได้เลยค่ะ ราคาโปรสุดคุ้มเฉพาะคลิปนี้เท่านั้นนะคะ พี่ๆสามารถ ซี เอฟ ได้ สอง ทางนะคะ ก็คือเออทางคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะคะ หรือแคปรูปนะคะ แล้วทักแชทแอดมินได้เลยค่ะ ราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ ถ้าเกิดซื้อ สอง ชุดเนี่ยลดเพิ่มไปอีก หนึ่งร้อย บาทเลยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย